สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู หัวผานขุดมัน ผานขุดมัน ผานจกมันก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะ อันนี้ก็มาดูผานเก่า เก่าอายุแปดปี แปดปีคือ มัน ตอนที่มาใหม่ๆนี่คือเป็นผานที่เขาแถมมาจากรถมาแถมมาพร้อมรถ รถคันนี้ก็อายุแปดปีแล้ว เมื่อแถมพร้อมรถแล้วก็ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเออ มันก็ถือว่า ใช้ได้ดี จึงมาพามาชม เอาละ <coughs> อ่ะแปดปีมาดูซิว่าเราปรับปรุงอะไรบ้างที่ว่ามันใช้ได้ดี ข้อที่หนึ่งมาดูนี่นะ ข้อที่หนึ่ง ตอนแรกนี่นะ จุดนี้ กับจุดนี้เห็นไหมดูเลยตอนเนี้ยมันจะสั้นกว่า สั้นกว่าเห็นไหมแต่สั้นกว่าจุดนี้ คือกากมันมันโดน เออเงามัน ไม่กากเงามันมันโดน มันจึงต้องสุกขยับขึ้น ห้าเซน ไม่ใช่เจ็ดเซน จะโคตรตัวทีจำ จำเลขผิดฝั่งเนี้ย กับฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยจะจะสั้นกว่าเจ็ดเซน นี่คือจุดแรกที่เราทำ จุดที่สองคือจุดนี้เราเสริมขึ้นมา เพราะปกติมันมีอยู่แค่นี้เนี่ย มันจะมีเหมือนด้านนี้ ด้านนี้มันจะมีอยู่แค่นี้เนาะ เนี่ยแค่เนี้ย แล้วด้านนี้มันก็ถูกมีอยู่ตอนแรกมันตอนแรกมันก็มีอยู่แค่นี้ ทีนี้เราก็มาเสริมอีกเพื่ออะไรเพื่อตรงเนี้ย มันชอบแตกเห็นไหมมันบิด อันนี้ก็รอยบิดเนี่ย ดูจากลักษณะการของเหล็กก็น่าจะรู้ว่ามันว่ามันเคยบิดมาแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันจะ มันมันบิดเราก็เลยเสริมอีก แต่ว่าตอนเสริมบังเอิญมันเหล็กเรามีแค่นี้เราก็เลยเสริมแค่นี้ เราคิดว่าเผื่อขยับนิดหน่อย ให้มีระยะฟรีหน่อย แล้วก็ตัวเนี้ยเราก็ขยับเข้ามาอีก เพื่อให้มันสั้นลง ก็มันจะสั้นลงกว่าเก่าประมาณ สิบเซนนะ มันจะข้อตรงเก่ามันจะประมาณเนี้ย เรา ขยับให้มันสั้นลงอีก เพื่อให้ตรงเนี้ย มันเหลือน้อย มันจะได้ไม่บิด อ่ะ กี่จุดแล้วเนี่ย หนึ่งจุดตรงเนาะ สองจุดขยายสั้นลง สามจุดเสริมตัวนี้ อ่ะ มาดูจุดที่สี่ จุดที่สี่คือจุดนี้ <coughs> เนี่ย ตัวเนี้ย เห็นไหม เรา เราเสริมอีกคืบหนึ่ง ตัดตัวนี้ปื๊ดเลย แล้วก็เอาออกอีก คืบหนึ่ง ขยายอีกคืบหนึ่ง เพื่อให้ มันยาวขึ้น ช่วงเนี้ยยาวขึ้น พอช่วงนี้ยาวขึ้นปั๊บมันไม่หอบ เจอกากมันห้อยวงหนาๆ ไม่หอบ มันไม่หอบ มันไม่หอบ มันก็ตรงเนี้ย จุดที่ห้า จุดห้าคือนี้ คือเราเสริมขึ้นอีก เห็นไหม มันจะมีเหล็กหนึ่งตัวสองตัว อันนี้เราก็เพิ่มเป็นสาม เพื่อให้ไม่ให้เกิดการฉีกตรงนี้ ฉีกตรงนี้ มันจะมีฉีกตรงนี้ หรือว่าอาจจะฉีกตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าตรงนี้ก็ คือเราก็กลัวเหมือนกัน เราก็เสริมไปเลย เพราะยาวขึ้นมันก็รับน้ำมากขึ้น อ่ะ ดีห้าคือตัวนี้ ตัวนี้เราก็เพิ่มมาแต่แรกเลยนะ เออ ถ้าไม่มีไม่ได้ ถึงขยับคอยาวขึ้นก็ได้ แต่แต่ไม่มีก็ไม่ได้ มันก็หอบเหมือนกัน สี่ ดีห้า อ่ะ เนี่ยตัวเนี้ย เราก็เสริมเข้ามาอีก เราก็ต้องต่อประมาณเนี้ย นี่ พอมาหลังชุดหลังปีหลังสุดท้าย สุดท้ายนี่ก็คือเพิ่งเสริมปีที่แล้วนี่นี่ เราก็ตอนแรกมันมาอยู่ตรงนี้นะเราก็ขยับออกเพื่อให้อะไร เพื่อให้กระทู้ เห็นไหมกระทู้กระทู้มันจะเบี่ยงออกข้างหน่อยเพื่อให้กากมันที่มันขึ้นมาตรงเนี้ย มัน พ้นไปเลย เพราะ ที่จริงเราก็ต้องขยับด้านเนี้ยขยับตัวนี้ คิดว่าจะปาดตัวนี้ออกแล้วก็ขยับไปด้านนู้นนะ ให้ใบมันขยับมันเยอะๆก็เลย คิดว่าตรงเนี้ยมันจะปาดยากและมันก็รับน้ำหนักมากถ้าไปอยู่ด้านเดียวมันก็อาจจะมีการฉีกขาดได้ เราก็เลยเราไม่ทำตรงนี้เรามาทำตรงนี้แทนเพราะประหยัดตัวกันเยอะ อ่ะนี่แหละครับ มาชม พาชมสำหรับ ผานขุดมัน สภาพแปดปี ถูกปรับปรุงมาแล้วถ้าเป็นคนก็ ชำแหละ หมอ ศัลยกรรมโดนหมอศัลยกรรมไปแล้วแหละตอนนี้ดูสิ เยอะไหม จุดที่ปรับปรุง ก็การปรับปรุงแต่ละครั้งก็เมื่อเกิดปัญหาเราถึงปรับปรุงนะ ผมไม่ได้ปรับปรุงแบบเพื่อความสวยงามอะไรนะคือปรับปรุงตามปัญหาที่เกิดจากจุดแรกอะปัญหากากมันมันหอบมาโถตรงเนี้ยแล้วกากมันมันล่มแล้วเราก็ปาดไป จุดสองเนี่ยตรงเนี้ยมันแตก มันแตกมันละ พอมันบิดแตกแตกมันเชื่อมบ่อยแล้วก็ขยับให้สั้นลง เพื่อ เพื่อมันจะได้ไม่รับแรงบิดมาก แล้วก็ เสริมเข้าไป เออแล้วตัวนี้คือมันหอบไป ไปถอนมันแล้วมันหอบ ป่าหวยวงมันหอบ เราก็ไปเสริมเข้าไป ตัวเนี้ยแพงหน่อยตัวนี้ชุดนี้ รู้สึกเกือบห้าพันนะ ตัวนู้นสามพันตัวนี้อีกพันกว่าบาท รวมค่าแรงแล้วประมาณห้าพันแหละวิ่งค่าแรงไม่คิดค่าแรงเราทำเองแต่ก็ ก็คิดเหมือนกันแหละค่าค่าค่าน้ำมันวิ่งไปวิ่งกลับเออ ตัวนี้ เออตัวนี้เสริมมาเนี่ยตัวนี้กับตัวเนี้ยทำพร้อมกันเพราะว่าเราเสริมตรงนี้เราเสริมนี้เราทำตรงนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ใช้อยู่ เหล็กยี่สิบโล สิบกว่าโล เหล็กเท่าไหร่โลสิบยี่สิบโลยี่สิบโลโลยี่สิบบาท เป็นเหล็กกิโล เอามาเสริมเชื่อม ค่าเชื่อมเราเชื่อมเอง ตัดเองเชื่อมเองเราให้ไปให้ช่างเขา ไปไปหาอู่ให้ช่างเขาทำให้เขาเขาคิดเขาเขาจะเลาะ เขาจะตัดตรงนี้เลยตัดตรงนี้เลาะออก แล้วเขาก็จะต่อข้างบน เราบอกผมผมไม่อยากได้ผมตัดได้ให้ตัดครึ่งเลยเขาบอกว่ามันไม่แข็งแรงมันถูกตัดแล้วมันจะ ทำแล้วก็เชื่อมมันจะแตกรอยเชื่อมอะไรผมผมคุยไม่ได้กลับบ้านมาถึงผมตัดเลยเอาคุณไม่ทำใช่ไหมผมทำเองก็ได้วะผมตัดเองเลยอ่ะนี่แหละ คือตามปัญหาไง ตามปัญหาที่เกิดเออพอทำนี่แล้วมันก็ดีหน่อยนึงมันก็ไม่หอบไงเพราะช่วงนี้มันสูง พอมันสูงมันก็ไม่หอบ ถึงหอบได้เรามีตัวปัดอีกหน่อย มันก็มันก็หายเพราะว่าเราตามตามปัญหานะเนี่ยเนี่ยใบนี่ก็เพิ่มจากยี่สิบนิ้วกลายเป็นยี่สิบสี่นิ้ว เราเพิ่มตามปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะว่าเราทำงานทุกวันทุกวันเราก็เห็นปัญหาของมันใช่ไหมล่ะเราอยู่หน้างานอะ เราอยู่หน้างานเราขุดมันอะทุกวันอะ ช่วงไหนช่วงช่วงทำงานอะตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาตั้งห้าเดือนที่เรารับจ้างเขา มันก็เกิดเจอเจอปัญหาไงช่างอะบางคนอะเขาทำอะเขาทำอยู่ที่อู่นะเขาไม่ได้เจอปัญหาแบบเรา เออเขาเขาก็ทำตามแบบที่เขาเคยทำใช่ไหมเพราะว่าทำตามที่เขาเคยทำเขาก็ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นแล้วเราแต่เราเราอยู่ที่หน้างาน เราเจอปัญหาก็คือ อย่างเงี้ย คือมันเลยออกมาสภาพเป็นอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน่อยแต่ว่ามันคือตามปัญหาที่เราเจอไง เราทำตามเราปรับปรุงตามปัญหาที่เราเจอ ปัญหาอย่าง มันหอบมากตรงนี้ช่วงนี้มันสั้นไป แล้วก็ขยายขึ้น ใบใบเนี้ยมันเล็กไปแล้วก็ เวลามันปลายหางมันเหลือเราก็ต้องขยายขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นอันนี้มันสั้นมันหอบมันก็ปลายหางให้มันอันเนี้ยอย่างเงี้ยไปเจอหญ้าหญ้ารกๆเจอต้นมันรกๆไม่ใช่หญ้ารกอ่ะต้นมันรกเห็นไหมหนาๆเงี้ยเจอหนาๆเงี้ยใส่ปุ๋ยเยอะ ใส่ปุ๋ยสิบไร่ใส่ใส่ไก่ สิบล้อนึงอะยี่สิบคิวยี่สิบห้าคิว เออ ถ้าเจอ แบบมันไม่ค่อยมันแรงๆหน่อยก็ไม่ค่อยอะไรแต่ว่าถ้าเจอฝนชุบๆหน่อยก็ต้นเยอะอย่างนั้นอะ แล้วก็ทำเครื่องตัดมาตัดตัดเสร็จต้นมันไม่พอน้ำมันเยอะด้วย มันก็ต้องหอบมันก็หอบอย่างงี้ไงเราก็ต้องทำตามปัญหา โอเคงั้นก็ฟังผมอธิบายก็ นานๆเนาะเออ เอาสาระบ้างหรือว่าไม่สาระบ้างก็ประมาณนั้นแหละโอเคงั้นก็ขอบใจที่รับชมแล้วกันเนี่ย เออคือมันอยากให้ ใครที่แบบเพิ่งเพิ่งเพิ่งมีรถใหม่นะถ้าอยากซื้อ ผันขุดผันขุดเนี้ยก็ดูหน่อยเนี่ยใบเนี้ยใหญ่ๆหน่อยช่องคอตรงเนี้ยยาวๆหน่อย หรือว่ามันเขาอาจจะเสริมนี่มากก็แล้วแล้วแต่ถ้าว่าอยู่ในพื้นที่ผมส่วนมากก็ใช้งานได้ดีอะเพราะว่า พักแรกๆก็ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะช่างไหนก็แต่ว่าพอทำมาหลังๆคือเขาก็รู้ปัญหาไงเขาก็ปรับปรับเหมือนกัน คนไหนช่างดีก็ขายดีได้คนไหนทำมาไม่ค่อยดีก็ทำมาชุดเดียวจบขายไม่ได้ก็แค่นั้นแหละงั้นก็สวัสดีครับ เนาะอืม